ผู้การวิทยุวอมาบอกให้ขุดหลุมไว้อันนี้ย้อนมาตาพระยานิดหนึ่ง
ครับ
ขุดหลุมไว้ลึกประมาณ3 เมตรกว้างประมาณ3 เมตร
ครับ
แล้วก็เอาเขาลงมาเห็นนายก็เค้นถามก็เป็น มีล่ามถามเป็นภาษาเวียดนาม
ครับ
พอถามทีมันก็มองหน้ามันก็ก้มหน้าก็มันมองเห็นหลุมอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ถึงพูดไป <laughs> มันก็ตายอยู่ดีไหมก็หลุมขุดไว้อยู่
ครับ
นั่นแหละ ท่านคงโมโหอ่ะท่านก็ชัก11มายิงปุ้งยิงเข้าหัวเนี่ยชักปั๊บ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 ไอ้พวกนั้นไม่กลัวนะ
ครับ
อีก5 คนมัน ทำหน้าตาเฉยคือไม่แสดงอาการที่ตกกังวลอะไรทั้งสิ้นเลย
พวกหน่วย Sapper เวียดนามนะเขาฝึกมาดีนะ
ใช่ ครับอีก5 คนมันมองเพื่อนมันชักอยู่มันหางตามันมองหางตามองมันก็ทำหน้าปกติ
ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าเหลือนั้นเหลืออีกนั้น5 คนพวกมึงจัดการกันแล้วกันทีแรกพวกผมจะเอาปืนอากาศยิงนะบอกไม่ต้องว่ะปืนลูกกระสุนในฐานมีค้อนปอนไหม
ครับ
ทางผบ.ร้อยบอกว่ามีครับก็ไปเอาค้อนปอนมาอยู่